สวัสดีครับ พี่น้องที่รักครับวันนี้สดแต่เช้ามาพบกันในหัวข้อว่าอย่าอยากได้หน้ากันมากเกินไปเลยนะ อย่าอยากได้หน้านะกันมากเกินไปเลยนะ เป็นหัวข้อเตือนสติเราในวันนี้ครับ มัทธิวบทที่6ข้อที่1บอกว่า จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่าน อีกสักครั้งครับ จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าท่านทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่าน พี่น้องครับไม่มีอะไรน่าอึดอัดเท่ากับการทำงานจากคนที่อยากได้หน้าตลอดเวลา เหนื่อยจริงๆนะครับถ้าเราทั้งหลายทำงานคนที่อยากได้หน้าตลอดเวลาแต่ต้องขอย้ำไปก่อนว่าการได้หน้าไม่ใช่เรื่องผิดพลาดอะไรนะครับ แต่พูดถึงว่าแรงจูงใจของการอยากได้หน้าตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างความอึดอัดให้กับคนอื่น แต่ขณะเดียวกันครับ ก็ไม่มีอะไรน่าหดหู่เท่ากับการที่เราทำดีแล้ว ไม่มีใครซาบซึ้ง ในสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปเลยเช่นเดียวกัน ทั้งสองอย่างครับสองด้าน ด้านหนึ่งเอาแต่เรียกร้องให้เห็นความดีที่เราทำอันนี้คนก็อึดอัดครับ อีกด้านหนึ่งคือว่า เราทำดีไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครให้ความสำคัญกับมันเลยมันก็น่าอึดอัดเช่นเดียวกัน ทั้งสองอย่างก็ไม่ได้ดีทั้งคู่แต่ว่าวันนี้เรามาหัวข้อเราพูดถึงเรื่องของการเตือนสติเรื่องการอยากได้หน้าเป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกัน แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะครับการอยากได้หน้าการได้หน้ามันคนละเรื่องกันนะครับ การได้หน้าเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องประเด็นสำคัญอะไรเป็นปัญหาอะไรแต่การ มีแรงจูงใจอยากได้หน้า ของการทำดีเนี่ยมันเป็นปัญหา เราไม่ใช่ มีจุดประสงค์ในการทำดีเพื่อได้หน้า แต่ถ้าเราทำดีแล้วได้หน้าเป็นของแถมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าถือว่าการทำดีเพื่อหวังได้หน้าเป็นการทำดีที่พระเจ้าไม่รัก แต่พระเจ้าไม่ได้ขัดข้องอะไรถ้าคนอื่นจะสรรเสริญความดีที่เราทำอยู่ แต่ไม่ค่อยเห็นด้วยที่เราจะให้หน้าตัวเองสรรเสริญตัวเองในเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับว่าการที่เราทำอะไรและมีคนยกย่องในสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีนั้นไม่ใช่ความผิดอะไร แต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนักที่เราเอาแต่เรียกร้องโหยหาให้คนยกย่องเราสรรเสริญความดีที่เราทำ เพราะว่า บางคนเรียกร้องมากเหมือนกับคนติดยาเสพติด เราเสพติดการยกย่อง เราเสพติดการสรรเสริญ นะจนมากเกินไปจนออกอาการน่าสงสารของการรู้สึกว่า ติดมันติดยาต้องได้ยาต้องได้ยาต้องได้คำสรรเสริญต้องได้คำชมต้องได้เกียรตินะถ้าไม่ได้เกียรติลาออกลาออกไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับหลายคนทำดีเริ่มต้นที่ดีมากเลยครับ แต่สุดท้ายจบลงก็คือว่าไม่เอาแล้วไม่มีใครยกย่อง ไม่มีใครสรรเสริญ แรกๆเขาบอกว่ามันก็เริ่มต้นเป็นลำไม้ไผ่อะ แต่สุดท้ายมันจบลงเป็นบ้องกัญชาไป เริ่มต้นทำดีดีแล้วแต่สุดท้ายเปราะบางเกินไปเมื่อไม่ได้สิ่งที่เราเรียกร้องเราก็ไม่เอาแล้วอันนี้ไม่ดีนะครับทำดีต้องไม่ เสพติดกับการเรียกหาการยอมรับหรือการสรรเสริญ สิ่งที่น่าสังเวชใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ หรือสิ่งที่มันน่าสังเวชคือมันทำลายบรรยากาศการร่วมงานกันก็คือว่าการมุ่งเอาแต่เป็นฝ่ายได้ฝ่ายเดียว อะไรแล้วก็เอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เอาแต่ประโยชน์เอาแต่ประโคมความดีของตนเองไม่ให้เกียรติคนร่วมงานด้วยเลยนะครับจนลืมพระธรรมสุภาษิตนะครับที่เตือนไว้เมื่อกี้กล่าวไปบ้างแล้วคือสุภาษิตบทที่27ข้อ2อันนี้ดีครับเตือนสติดีมาก จงให้คนอื่นสรรเสริญเจ้าและไม่ใช่ปากของเจ้าเอง ให้คนต่างด้าวสรรเสริญ และไม่ใช่ริมฝีปากของเจ้าเอง ถ้าภาษาอังกฤษฉบับ NIV ง่ายๆเขียนบอกว่า Let someone else praise you and not your own mouth, an outsider and not your own lips. พูดง่ายๆว่าให้คนภายนอกเขาสรรเสริญ เราอย่าให้ปากเราสรรเสริญตัวเอง แต่ก็ตามนะครับขอให้คนที่ทำดีอย่าท้อใจ เพียงเพราะว่าคนบางคนเขาแสวงหาเกียรติ หรือหาผลประโยชน์เข้าตัวเขา หรือบางทีมาแย่งชิงเอาผลงานของเราไป นะครับอย่างไม่ละอายใจเลย เราปล่อยเข้าไปเลยครับ เราอย่าไปเสียเซลล์ อย่าให้เราสูญเสียความตั้งใจทำดีเพราะบางคนแย่งชิงเอาผลงานเราไป ขอให้เราเป็นคนที่ทำดีจริงๆครับ คนดีจริงๆเนี่ยเขาไม่แคร์หรอกครับว่าใครจะแย่งเขาไป เพราะว่าเขาไม่ได้ ทำดีเพื่อหวังจะการยกย่องเชิดชูอยู่แล้วไม่ยกย่องเชิดชูคนอื่นเอาไปแทนก็ช่างคนนะครับมันมีผลที่ตามมาของการขโมยความดีคนอื่นไป ขอให้เราทำดีจริงๆครับรู้จักเตือนสติตัวเองเสมอ ก็มีคติธรรมอันหนึ่งที่เอาไว้บอกกับตัวเองได้เสมอครับกรณีที่เราถูกคนอื่นแย่งชิงเอาผลงานเราไปแย่งชิงความดีเราไปแย่งชิงเกียรติเราไปเราไม่ได้สิ่งเหล่านั้นเลยมีคำกล่าวที่ดีบอกว่าการไม่ได้รับเกียรติทั้งที่เราคู่ควรกับเกียรตินั้น ยังดีกว่าการได้รับเกียรติทั้งที่เราไม่สมควรจะรับเกียรติอันนั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ การไม่ได้รับเกียรติทั้งที่เราคู่ควรที่จะได้รับ ยังดีกว่าการได้รับเกียรติทั้งที่เราไม่สมควรได้รับ เราเคยเห็นงานบางงานไหมครับที่คนรับรางวัลแล้วคนโอ้เดี๋ยวคนรู้สึกว่าไม่สมควรเลยนะ ผมว่าคนรับไม่สบายใจนะไม่ควรไปรับเลยนะอย่างนั้นนะ ไม่ว่าจะรับเกียรติรับโล่รับประกาศนียบัตรรับปริญญาบัตรรับอะไรก็แล้วแต่ละรางวัลที่มันไม่สมควรนะ เราไม่ได้รับทั้งที่คนอื่นสมควรได้รับนะดีกว่าเอ้ย เราไปรับมาไม่คู่ควรเลย ขอพระเจ้าเมตตานะครับว่าใครให้เกียรติเราก็รับไปเลยครับอย่าเล่นตัวมากบางคนที่ถ่อมตัวผิดๆเขาให้เกียรติมาก็บ่ายเบี่ยงไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำตัวไม่เอาเขาเรียกถ่อมใจแบบเย่อหยิ่ง นะถ้าเขาให้ก็รับไปได้ขอบคุณเพราะมันมีความหมายอยู่แล้วรับไม่รับก็มีค่าเท่ากันให้มาไม่ให้มาแล้วก็ไม่ติดใจอะไรนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเขาเต็มใจจะให้เรารับไปเถอะครับ ทำไมเหรอพระเยซูบอกว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ แต่ก็จะให้อะไรเรามารับไปเลยครับ เราจะเอาไม่เอาก็ให้คนอื่นต่อไปก็ได้แต่ว่าไม่รับคนอื่นก็จะให้ก็เสียความรู้สึกหมดค้างอารมณ์ค้างหมดจะให้ไม่รับเนี่ยนะเรารับไปเถอะ นะรับแล้วจะ เอาไปให้ใครต่อก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้อย่าไปทำตัวถ่อมตัวกันไปไม่รับแล้วก็ไม่รับไม่รับไม่รับรู้ไหมครับเราเลือกคนรับความรักไม่เป็น คนที่ชอบปฏิเสธคนนั้นคนนี้ทำตัวเป็นคนดีอ่ะแต่จริงๆทำให้คนอื่นอึดอัดนะก็เลยรักตัวเองไม่เป็นรักคนอื่นไม่เป็นด้วยเช่นเดียวกันคนอื่นก็จะมีความสุขก็ให้มาแต่ไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องเขาให้กับเราอย่างเงี้ยไม่ดีอย่าทำเด็ดขาดนะครับอย่าเอาความสัมพันธ์มาไปเรียกร้องอะไรบางอย่างเข้าตัวเองก็เรียกอย่าหาผลประโยชน์จากความสัมพันธ์อันนี้ไม่ดีนะครับแต่ถ้าความสัมพันธ์มันดีแล้วเขามีความสุขจะให้กันอะไรกับเราก็รับไปเลยครับมันเป็นความสุขของเขาเหมือนกับเราอะไรอยากให้ใครบางคนที่เรารัก แล้วเขาปฏิเสธตลอดเวลาเลยเนี่ยแล้วอึดอัดนะครับ ผมเติบโตมาในบ้านที่แม่ของผมเนี่ยให้ความรักมากเลยแต่รับความรักไม่เป็น นั่นมีความหมายว่าเวลาที่แม่ให้อะไรกับผมเนี่ยผมต้องรับ แต่ถ้าผมให้อะไรกับแม่แม่จะไม่รับเลยเพราะแม่รักผมก็เอามาคืนผมทุกทีมันอึดอัดนะครับมันอึดอัด รู้ว่าแม่ไม่อยากให้ลูกลำบากแต่ว่าลูกอึดอัดนะครับเวลาที่แม่เอาแต่ให้ความรักแต่แม่รับความรักไม่เป็น เราต้องทำทั้งสองอย่างให้เป็นนะครับพี่น้องครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับให้เราทำงานต่อไปอย่างเกิดผลตามคติธรรมที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับเราไม่ได้รับเกียรติเท่าที่เราคู่ควรดีกว่าได้รับเกียรติที่ไม่คู่ควรจะได้รับมา ขอให้เราทั้งหลายทำดีเพื่อพระเจ้า เพื่อคนอื่น ไม่ได้เพื่อตัวเอง ฉะนั้นเมื่อเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้เราเป็นคนที่อย่าอยากได้อะไรจนอยากออกหน้าออกตาจนน่าเป็นห่วงนะครับจะปลอดภัยนะครับถ้าเราจะถ่อมใจรับใช้ด้วยความจริงใจไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าใครจะหลงตัวใครจะยกตัวใครจะหลงเกียรตินะใครจะหิวแสงช่างเขาเลยครับ เราอย่าไปเสียความรู้สึกหรือท้อใจกับคนหิวแสงคนที่มาแย่งชิงผลงานเราไปขอไปเตือนตัวเองครับอย่าหิวแสงเหมือนเขาก็แล้วกันนะครับขอทั้งหลายดำเนินชีวิตอย่างคนที่ถ่อมตัวลงแต่ถ่อมไม่เป็นนะครับบางคนถ่อมตัวแบบไม่เป็นเพราะว่ามันกลายเป็นความหยิ่งทรนงภายใต้คราบของความถ่อมใจ ลูกาบทที่14ข้อ11เป็นข้อปิดท้ายที่ดีบอกว่าเพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลง และคนที่ถ่อมตัวลงจะรับการยกขึ้น พระคัมภีร์บอกอยู่แล้วว่ามันต้องรับการยกขึ้นถ้าถ่อมตัวจำอีกครั้งนะครับการรับการยกขึ้นไม่ผิดครับแต่ให้พระเจ้ายกนะครับอย่าให้มนุษย์ยก ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนอย่าเราเรียกร้องหาคนยกเราขึ้น แต่จง ยกคนอื่นขึ้นและให้พระเจ้ายกเราขึ้นอันนี้เป็นการยก ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่มาจากพระเจ้าอวยพรครับแล้วพบกันใหม่ครับอย่าลืมสดแต่เช้าในตอนต่อไป พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร